เงี้ยแล้วก็รู้สึกว่า50,000อาจจะมาเร็วกว่าที่คิด
อืมแสดงมาแน่50,000
มาแน่นอน ครับ ตอนนี้ราคาสูงก็ สมมุติว่าปกติจะซื้อ1 บาทใช่ไหมตอนนี้ก็อาจจะซื้อสัก50 ตังค์อะไรเงี้ย เพราะว่าผมสำหรับผมรู้สึกว่าราคามันสูงมันก็ตื่นเต้นเหมือนกันในการที่จะซื้อเท่าเดิมอะไรเงี้ย
อืม
เป็นแนวทางนะมีความรักถ้าสมมติว่ามีก็จะปิดไม่บอกสื่อแต่เดี๋ยวพวกพี่ก็รู้อะถ้ามีอะ ถ้ามีไงหมายถึงถ้ามีเดี๋ยวพวกพี่เคยไม่รู้อะไรบ้างเดี๋ยวก็รู้ ไม่ได้สังเกตเลยอะแต่ว่าทุกครั้งที่กลับบ้านไปอะ ก็มีคนมาทักเยอะขึ้นเหมือนกัน
ยังไงเขาทักเลยพี่เก๊กเนาะ
อะไรเงี้ย มันก็ตามในคอมเมนต์อะไรเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยนะเคยมีช่วงหนึ่งที่มีจริงจัง มีช่วงหนึ่งที่มีสมัครจริงจังก็มีเราก็ได้แต่ขอบคุณเนาะเพราะมันเป็นการตลาดของแม่กับแอดมินเราอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่มีเข้าตาบ้างเลยเหรอที่มาแบบสมัครแบบกรอก
ผมไม่ได้ดูด้วยตัวเองใช่ใช่ เอาอะไรไหม โอเคไหม
โอเคไหมฮะ
เอาเลยมาลุยเลย
อ่ะจริงอ่ะช่วงนี้ทองแพงเจ๊กุ้งเครียดไหมคะ
ไม่ไงจำได้ไหมเวลาเราเคยเจอกันสัมภาษณ์ครั้งก่อนเราพูดเรื่องทองบอกให้ซื้อทองตอนนั้นประมาณ 43,000 เองนี่จะ 50,000 แล้วถ้าซื้อตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยป่านนี้รวยแล้ว
เออเจ๊กุ้งเครียดไหมคะทองแพงตอนนี้
ไม่เครียดครับไม่เครียดแต่ว่าแค่คนก็จะมาซื้อน้อยหน่อย
อืม
เพราะว่าราคามันค่อนข้างสูงคนก็จะมาขายเยอะหน่อย
เออเจ๊กุ้งบ่นยังไงบ้าง
ใช่ ไม่บ่น ตามสถานการณ์เราก็ตื่นเต้นไปตามสถานการณ์ทองก็ได้แต่อู้หูอู้หูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่า 50,000 อาจจะมาเร็วกว่าที่คิด
อืมแสดงมาแน่50,000
มาแน่นอน ครับ
คนไม่ได้เข้าแต่ต้องไปช่วยคุณแม่ขาย
ก็ถ้ามีโอกาสได้กลับบ้านก็จะไปช่วยตอนนี้ก็ คอยมีคนถามอยู่เรื่อยๆแต่ว่าอย่าเชื่อผมมากแต่ผมคิดว่า 50,000 นะในความคิดผมอะ มาแน่ๆแล้วก็น่าจะเร็วกว่าที่คิดประมาณนั้น
อ่ะจริงเรา
อ่ะ
งั้นตัวรีบซื้อไว้เลยใช่ไหมตอนนี้
ตอนนี้ราคาสูงก็ สมมุติว่าปกติจะซื้อ1 บาทใช่ไหมตอนนี้ก็อาจจะซื้อสัก50 ตังค์อะไรเงี้ย เพราะว่าผมสำหรับผมรู้สึกว่าราคามันสูงมันก็ตื่นเต้นเหมือนกันในการที่จะซื้อเท่าเดิมอะไรเงี้ย
อืมอ่ะจริง
เป็นแนวทางนะ
เราเป็นห่วงคุณแม่ไหมเพราะว่าด้วยความร้านทองตอนนี้พอทองแพงปุ๊บอันตรายอยู่นะ
ก็จริงๆก็ ระบบรักษาความปลอดภัยหรือว่า ตำรวจต่างๆก็ดูแลตลอด
มันต้องแน่นกว่าเดิมนะพอตอนนี้ทองแพง
จริงๆก็ค่อนข้างครับจริงๆเรารักษาความปลอดภัยเรื่องนี้แบบเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วแล้วแถวนั้นก็มีตำรวจตลอดเวลาอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างไว้ใจได้
มีกำชับเลยคุณแม่เป็นพิเศษ
ก็บอกว่าไอ้อดีตที่เคยทำอ่ะอย่าไปทำที่เคยไปล็อกเขาอ่ะ อย่าไปทำ ก็เป็นห่วงความปลอดภัยของที่ร้านอะไรเงี้ย ไม่ต้องไปบู๊แล้วประสบการณ์อ่ะครั้งเดียวพอไม่ต้องไปทำอีก ประมาณนั้น
มีอะไรให้เรียกตำรวจอย่างเดียว
ใช่ครับพ่อก็เป็นตำรวจนั่งอยู่หน้าร้านแล้วตอนนี้ เนาะ
แม้ทองจะขึ้นแต่ว่าสินสอดก็10 บาทเท่าเดิม
สินสอดเหรอยังไม่มียังไม่มีก็เลยยังไม่สามารถจะให้ใครได้เนาะ
อันนี้คือจะ
แต่สิ่งที่เจ๊กุ้ง สิ่งที่เจ๊กุ้งเคยปรารภไว้ว่า
<laughs> จินจุ้ง
ต้องราคาคือราคาเท่าเดิมไม่ว่าราคาทองจะขึ้นแค่ไหนแต่จำนวนบาทก็ให้เท่าเดิม
โอ้โห งั้นในอนาคตมันก็จะพุ่งขึ้นไปอีกอะเนาะ
ใช่ไง
ก็คงต้องแบบนั้นแหละพูดแล้วอะก็คำไหนคำนั้นน่ะเนาะเออ
บอกจะเข้าหาตอนราคาทองแพง
อะไรอะ
เออไอจริงจริงๆพอทองแพงแล้วมีสาวๆเข้ามาไหม
เออ
เผื่อมีคนอยากรีบแต่ง
เออไม่ได้สังเกตเลยอะแต่ว่าทุกครั้งที่กลับบ้านไปอะ ก็มีคนมาทักเยอะขึ้นเหมือนกัน
ยังไงเขาทักเลยพี่เก๊กเนาะ
อะไรเงี้ย มันก็ตามในคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยเอออะไรอย่างเงี้ยนะแล้วหลายๆเพจก็เอาไปลงอะไรเงี้ยขอบคุณมากที่โฆษณาร้านให้ผม
แต่นะตอนนี้คือโสดสนิท
โสดสนิทครับโสดสนิท
มันยังไงมันกว่าทั้งโสดแล้ว
อะไรนะ
ทำไมมันโสดนานจังเลยอ่ะ
ก็เมื่อไหร่ที่พร้อมก็ค่อยว่ากัน
เออเราอยากสัมเรื่องอื่นแล้วไงแบบมีความรักอะไรแบบนี้ภายหน้า
อืม ใช่ป่ะเนี่ยหน้าตาคิดเรื่องมากเลยอะ แบบหน้าตาคิดเรื่องอะว่าจะสัมอะไรมันดีวะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วไงแต่อยาก
ก็ประมาณนี้ก็ประมาณนี้
อ่ะพี่เกดมีอะไรเพิ่มเติมไหมล่ะ
ไม่มีอะไรเพิ่มเติม
เรื่องใหม่อาทิตย์ที่เราเจออาทิตย์นี้เรามีอะไรเพิ่มเติมไหม
อาทิตย์ที่แล้วก็เพิ่งเจอก็เอาสัมภาษณ์อาทิตย์ที่แล้วเลย
มันอาจจะมีการ
แล้วเออ
คาดเคลื่อน
แล้วคนที่คุยอยู่ตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
ไม่มีครับ
เกือบมาก
ไม่มีอะไรเพิ่มเติมไม่มีอะไรเพิ่มเติม
รอ
แต่ยืนยันว่าถ้ามีแล้วจะบอก
ไม่ยืนยันครับ
ตอนนี้
ก็คือเกรซเคยบอกว่าถ้ามีความรักจะปิดจะไม่บอกใครก็
ตอนนี้
มีความรักถ้าสมมติว่ามีก็จะปิดไม่บอกสื่อแต่เดี๋ยวพวกพี่ก็รู้อะถ้ามีอะ
ยังยืนยันคำเดิม
ถ้ามีไงหมายถึงถ้ามีเดี๋ยวพวกพี่เคยไม่รู้อะไรบ้างเดี๋ยวก็รู้
แต่ตอน
แป๊บนึงฉันยังไม่ได้
เออ
นี้มันแต่ตอนนี้ก็มีไม่ใช่หรอ
พูดอะไรดูเหมือน
ยังไม่มีครับ
ไม่เคยเลยเหรอ
ถ้าเกรซมีความรักอาการจะ
อะไรนะฮะ
มีความรักอาการจะประมาณไหนอะ
ถ้าผมมีความ
สังเกต
อ๋อเอออันนี้ก็ไม่เคยสังเกตตัวเองเหมือนกันแต่เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่ามีเมื่อไหร่พี่ๆก็จะได้รู้แหละเออ
หรือว่าเขาจะไปเม้นผ่านไอจีของเจ๊กุ้งไหมว่าสนใจลูกสะใภ้แบบไหนคะหรือว่าหนูขอสมัครเขามีไหมมีคนไปขอสมัครผ่านเจ๊กุ้งไหม
เคยมีช่วงหนึ่งที่มีจริงจัง มีช่วงหนึ่งที่มีสมัครจริงจังก็มีเราก็ได้แต่ขอบคุณเนาะเพราะมันเป็นการตลาดของแม่กับแอดมินเราอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่มีเข้าตามบ้างเลยเหรอที่มาแบบสมัครแบบกรอก
ผมไม่ได้ดูด้วยตัวเองใช่ใช่ เอาอะไรอีกไหม โอเคเนาะ
อยู่จนรอด
เออ
อยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ รักนะครับทุกคน ทุกๆกล้องเลยขอบคุณนะครับ
อ่ะอีก
ขอบคุณครับ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ